โอ้โห คลิปธนู เอาไปยิงเพนกวินนะฮะเพนกวินนะ เอ้ยคิดถึงบรรยากาศนี้มากเลยฮะหลังจากที่พวกเราไม่ได้เล่นกันมานานนะฮะมานานกว่า4 เดือน กว่าจะมาเล่นพันหมดแล้ว โอเคนะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะลงคลิปช้าหน่อยนะคะเพราะว่าขี้เกียจลงคลิปนี่แหละฮะนี่คือสาเหตุนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นแมปฆาตกรอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วเราเล่นไปเมื่อ4 เดือนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงเกม Minecraft มากๆเราก็เลยกลับมาเล่นนะฮะผมมีนามว่าโตเกียวกูน โอ๊ย <laughs> อะไรเนี่ย ค้างไม่ไหวนะฮะโอ้โห แหลก อุ้ย เดี๋ยวอ้าว วัด อยู่ได้ <gasps> เล่นดีกว่าเป็นได้ไงไม่รู้ เริ่มมาปุ๊บเป็นเฉยเลยเก็บทองเก็บทองเก็บทอง เก็บปุ๊บ หน้าอะไรเนี่ยไม่เคยเล่นเลย แต่ก็ไปชั้น2นะฮะมันกับ วัดทำไมทุกคน อุ้ย วัดมีคนตกโอเคมีคนตก ไม่ได้นะฮะเงินไม่พอ โอ้สวัสดีครับ อุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ว้ายคุณคิดจะหลอกผมใช่ไหมครับ ไม่โดนหรอกนะไม่โดนหรอก สวัสดีครับ ยูไม่มีสิทธิ์ ที่จะมายิงฉันได้หรอกนะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เป็นฆาตกรแล้วไงคราวนี้เป็นคนดีครับ วันนี้นะครับใครจะเป็นฆาตกรกันแน่วันนี้เราจะมาดูกันครับ ถ้าเป็นฆาตกรไม่รู้นะฮะคราวนี้ จุดตรงกลางเนี่ยน่าจะน่ากลัวที่สุดแล้วเอ๊ะ ส้มปะ นั่งรถไฟนั่งรถไฟ นี่ นั่งรถไฟสบายจัง นี่ค่ะตรงนั้น ลงก่อนดีไหม เหลือ8 คน ในนี้มีคนเป็นฆาตกรฮะ เฮ้ย เขาเป็นคนดีบ้าง ให้ได้เป็นคนดีเลย อันนี้เหมือนเป็นแบบฮาโลวีนนะฮะ ฮาโลวีนนะฮะ ฮาโลวีน คารามุน คาราเมล คาราเมล What โอเค อ๋อ เดกุใช่ไหมความจริงแล้ว โอ้โหรวมกลุ่มกันนี้ ไม่ปลอดภัยสุดๆจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่อยู่ในนี้แน่ It's เพนกวินเหรอ โอ้ไม่นะเพนกวินมีฆาตกร โอเค ขอบคุณที่บอกนะเพนกวินมีฆาตกรใช่ไหม เจอเพนกวินแล้ว ใช่เปล่า ใช่ เจอเพนกวินแล้วจือยิวจือยิว เจอเวลสวิงเกิลไม่นะเดกุ โอ้โห เก็บธนู เอาไปยิงเพนกวินนะฮะ เพนกวินไหน ไม่รอดฮะ โอเค ไม่ใช่เพนกวินเมื่อกี้ มันไม่ใช่เพนกวิน โอ้ innocent อีกแล้ว เดี๋ยวทำไมมัน lag จังอะแบบนี้ เรียกขอบคุณที่บอกให้นะ ช่องแชทเนี่ยแหละจะเป็นทางโกงนะคะ ที่สามารถบอกได้ว่า ใครคือคอตอตอ น่ากลัวมาก ดืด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  เป็นคนแย่งเก็บทองนะคะสงคราม เอ๊ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับ ไม่ใช่เขียวแล้วก็ไม่ใช่ฟ้านะฮะ เสียงอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้ใกล้ นี่เปล่า อยู่ชั้นนี้แน่เลย เออ เอา ใครเป็นอ่ะ โอเค IGG เราก็อยากเป็นเหมือนกันนะฆาตกรอ่ะ ไม่ได้เป็นสักทีหนึ่ง บางตานี้อยู่ดีก็ตายแบบรวดเร็ว แล้วนี่อะไรเนี่ย What What Walk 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 a walk walk เฮ้ย ได้เป็น innocent เป็น innocent อยู่ได้อะอยากจะเป็นแบบคนยิงธนูแต่ที่เราอยากเป็นมากที่สุดก็คือคอตอตอนั่นเอง ยังรอดอีกเหรอ โอเค เยี่ยมชมตลาดนะคะ ตลาดมีขายนี่นะฮะ อุ้ย ไม่ใช่เจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงอยากเป็นนิชาจะเสกพี่มาให้เป็นไม่รู้เออใช่อะไรเนี่ย โอเค ไม่ใช่พวกนี้นะคะ พวกนี้ไม่ใช่ innocent ฮะ เอ้ยพอเถอะ เหนื่อยแล้วชีวิตนี้อะถ้าหากว่าจะให้พี่มาหลงป่าขนาดนี้อะ ถ้าหากว่ามาหลงในใจเธอได้เปล่าอ่ะ เออ อืม เอ๊ะ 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 เออ เออ ไอตัวขาวมันไล่ตาม เฮ้ย ขึ้นสะพานกว่ามันขึ้นยังไงอ่ะ ฉันจะขอเสกข้าพเจ้าให้สิ่งเนี่ย ยังไงอ่ะ What เอ้ย น่าเบื่อจังเลย โอ้ย สวัสดีครับพี่ พี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับ หน้าท้องเป็นขาวๆ เย้ อ๋อ Enderman นะคะ เย้ วายทับ GG ก็ได้ GG อาหายอ้าวอยากเป็น murder มั่งอ่ะ ไม่น่าเป็น murder เลยอ่ะ เออนะ ตึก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 เออ เราอยู่นี่นะฮะ แล้วตรงสีแดงๆคืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ปะ เออ ใช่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  อ้าว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย